กูสินะ นั่นไง
ไอ้ตีเมื่อกี้ไงชนะเรามาสองรอบแล้วกวนตีนอยากเอาแรดมาตบกูมึงกล้าเล่นแรดต่อหน้ากูเหรอ
เอามา ชนพี่มีคนชนเอาเลยเต็มที่เต็มที่อยู่แล้ว
มาเลยมาเยอะกว่านี้ ไม่ ถึงจะต้องมาเอาก่อนสัส แม่งเอ้ยไม่ได้ได้ไงวะ
สู้เราต้นเกมได้สูสีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โดนวะ ที่ห้อยมันอยู่ตรงนี้เฉย
เรียบร้อยเลย
โหเรียบร้อยเลย
แม่งรู้ทุกอย่างจังวะไอ้เหี้ย
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับผมช่องจึงปังนะครับทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยเป็นการกด rank ใน rank ร้อยดาวนะโดยที่ตอนนี้เนี่ยเรากดเจอตีคนดังเลยครับทั้ง แอด วี Remix Theped เลยนะครับที่สำคัญเนี่ยยังเจอนักแข่งอย่าง คิว คิว ด้วยนะครับ main ของทีม อี อารีนาโหตานี้ไม่รู้จะสู้ได้ไหวหรือเปล่านะครับทุกคนและที่สำคัญนะตานี้เนี่ยผมหยิบ rune มาผิดด้วยนะครับทุกคนผมเอา rune หนึ่งมานะคนและใส่ protect เล่นห้าห้านี่คือแบบเล่นยากมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยพิมพ์ เอฟ ซี พี่ครับไปก่อนนะครับทุกคนต้องบอกเลยนะครับว่าในเกมนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเวลาเจอคนดังๆเนี่ยตุ่นมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่นพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม อาร์ วี ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บวะสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี อาร์ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจตรงนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี อาร์ วี ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ด้วยตอนนี้เนี่ยเราหยิบแรดมาเนี่ยคู่กลางก็เป็นอีนิดมาหลอดเนี่ยค่อนข้างอืดนะครับแรดคุมกลางได้สบายมากๆถ้าอยากเล่นง่ายเนี่ยเล่นแรดออกหาตันทีซีมานะครับแต่ว่าตอนนี้ผมโลกนะทุกคนไม่รู้ว่าขึ้นหาเจาะเวทมาทำไมนะโดนอิงนิดยัดซีซีใส่เนี่ยก็แทบไม่รอดเลยนะครับต้องรองเท้าเจาะเวทมาเนี่ยก็ยังงงกับตัวเองเหมือนกันว่าแบบออกมาทำไมเหมือนกันนะรองเท้าเจาะเวทเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยคืออิงนิดเขาเคลียร์เร็วกว่าเรานะครับตัวเขาต้นเกมเนี่ยภาษีการเคลียร์ creep ได้ดีกว่าแรดอยู่แล้วนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยยอมยอมเขาไปก่อนนะครับโดยฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยซีซีค่อนข้างน้อยนะครับทำไมนับอิงนิดดังนั้นภารกิจของเราในเกมนี้เนี่ยต้องพยายามทำให้อิงนิดเล่นยากมากที่สุดนะครับถ้า mage เขาเล่นยาก mage เขาเข้า fight ยากเนี่ย carry เราอย่างเทียวนะได้เล่นฟรีเนี่ยยิงตามทุกตัวนะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยผมจะโฟกัสที่อิงนิดเป็นหลักนะครับ wave ที่สองเนี่ยพยายามรอป่านะเพื่อป่าเรามาเล่นนะครับพยายามโฟกัสการแบบต่อยคนต่อยอะไรไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะผมพยายามต่อยคนไปก่อนนะครับ โอเคกันป่าเราจะเล่นนะแต่ว่าไม่ค่อยดีนะมุมต้นเกมเอ้ยป่าเพื่อน เพื่อนเออช่วยยังไงวะเนี่ยเออโอ้โหเราตายด้วยเลย มังกรตัวนี้นี่เหมือนจะต้องปล่อยนะเพราะทีมตรงข้ามเขาได้โซนก่อนนะครับได้โซนลึกมากๆเลยเพราะแบบ carry เราตายนะครับต้องปล่อยมังกรนั้นแต่เราต้องพยายามไล่เขาจากป่าก่อนนะไม่งั้นเนี่ยเขาจะเวทป่าทีมเราแน่นอนนะครับโอเคเหมือนเขาจะยอมถอยออกไปแล้วนะครับทุกคน เก็บป่าเราฟาร์ม blue นะ ต้องปล่อยมังกรให้เขาไปก่อนครับเรายังไม่สี่ด้วยซ้ำนะเพราะเราตายไปเมื่อกี้นะครับ เฮ้ยผมนึกว่าโดนล้าซะแล้ว ตรงกลางนี่ลองเล่นได้นะครับเผื่อเขาแบบหลุดเพราะเมื่อกี้เขาเหมือนจะแบบเสีย skill กันมาค่อนข้างเยอะนะ โอเคมาหลอกพระเอ้ยผมต่อยไปไหนไปนะกด auto ทุเรศเอ้ยเอ้ยมาหลอกโยนได้เนี่ย ได้นะเว้ยเพื่อนเบอร์เบอร์ตายเบอร์ตายเบอร์ตายอันนี้เบอร์ตายชัวร์ สวยสวยสวยมาหลอกตายอุ้ยผมบิกถ่ายมันไม่ติดนะ อุ้ยผมโดนสวนว่ะ ไม่ได้ผมน่าจะตายนะเรียบร้อยผมโลกจัดแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นไรว่ะทุกคนเหมือนทีมเราจะได้ป้อมกลางหรือเปล่านะเอ้ยเดี๋ยวมาตายแล้วน่ะ โอ้ไม่ตายว่ะได้ป้อมกลางไหมอ่ะไม่ได้กลางแล้วนะไอ้ซิวมา ต้องค่อยๆเล่นนะครับโอ้ยเพื่อนเราตายแล้วต้องถอยก่อนนะครับ อีลินต้นเกมนี่คือแรงมากลองเล่นดูนะเฮ้ยเขาแข็งโอเคได้อยู่นะครับอีลินเสียแข็งค่อนข้างคุ้มนะครับต้องพยายามดึงซื้อ item ยื้อชีวิตของ carry เขาให้ได้นะเมื่อกี้ในอีลินเสียแข็งเราคุ้มมากๆแล้วนะครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับพยายามโฟกัสที่การเคลียร์กลางมาก่อนนะครับทุกคนนะเราได้ป้อมกลางเขาไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องการป้อมกลางเราไว้ด้วยนะครับแต่เหมือนป่าเราจะเล่นนะ ระวังซิลเขามีแข็งนะเว้ยโอเคได้เพื่อนเราได้นะสวยอยู่นะครับ พอเราได้ป้อมกลางเนี่ยเราก็จะเวียดมาทำอะไรง่ายขึ้นนะครับทุกคนนะป้อมกลางเนี่ยสำคัญมากๆครับดังนั้นเนี่ยอย่าเสียนะครับพยายามอย่าเสียรักษาป้อมกลางไว้ให้ดีที่สุดนะครับตอนนี้คือเทียร์เรานี่คือ free farm จะจัดเลยนะครับทุกคนแต่ว่าสูงมาหน่อยนะข้างล่างเอ้ยเรามามานี่ลองเล่นได้นะ อุ้ยถ่ายไม่ติดอีกแล้วมันเป็นอะไรวะวันนี้คือผมผมโลกอะทุกคน <laughs> สยอง ทีมข้างเขาโผล่บนเยอะนะทุกคนเฮ้ยยีน่าสวยเพื่อน แต่เราขึ้นมาเติมเพื่อนครับ โอ้ยโผล่บนเต็มเลย พยายามไปรับนะอุ้ยแต่ทีมเราตายหมดเราต้องถอยนะทุกคนดึงดึงมาก่อนนะ เดี๋ยวเทียวเราฟรีกลางอยู่นะครับทุกคนแต่มันน่าสู้เทียวไม่ไหวนะผมบอกเลยเทียวตอนนี้เทียวเงินเยอะมากนะอุ้ยมาเจ็บจัดเลย น่าจะได้ป้อมกลางฟรีนะครับคือเทียวนี้คือเทียวแบบฟาร์มฟรีจัดเลยนะครับทุกคนนะ สวยครับตอนนี้ในทีมเราเริ่มได้คุม map แล้วนะครับทุกคนนะจากนี้เนี่ยเราก็ต้องค่อยๆคุม map ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าแต่เหมือนทีมเขาจะเอานะทรงเขาคือแบบเดินบี map จัดเลยอะ โดนไหมเนี่ยต้องออกนะทุกคน ขยัดแน่ครับทุกคน ป่าเราไม่อยู่นะต้องมารีบถอยให้ไวที่สุดนะครับทุกคนนะเหมือนเขาจะบีบเอากลางด้วยนะ ต้องกันกลางก่อนนะทุกคนไม่ยอมเสียกลางนะทุกคนนะถ้าเสียก็ต้องแบบต้องแลกอะไรคืนมาบ้างอะ เคนน่าจะกันได้อยู่นะคิดว่า โอเคโอ้ยแต่มาล็อกช็อกว่ะเอ้ยไอ้เราสวยเพื่อน เหมือนครับเหมือนทีมเขาจะไม่ได้นะป้อมกลางอ่ะสวยเพื่อนสวยเออโอเคแต่ว่าไอ้เราตายนะอย่างน้อยเนี่ยก็ดีก็เสียป้อมกลางนะครับทุกคนนะป้อมกลางมันสำคัญมากๆเลยนะครับพยายามกันสุดเท่าชีวิตเลยนะครับทุกคนแต่เหมือนยีน่าจะเล่นกับมาหลอกนะมาหลอกเขายังไม่มี ulti นะครับทุกคน น่าจะได้นะ โอเคสวยเพื่อนรู้สึกว่าเรมาน่าจะยืนสูงมากๆเลยนะครับโดยที่ไม่มีป้อมให้กลับด้วยนะถ้าแบบฝืนเข้ามานี่คือโดนนะอ่าเรียบร้อยอย่างงี้ skill หนึ่งกับลมอย่างงี้ก็เรียบร้อยนะครับผมออกไม่ได้นะโอเคสวยครับพยายามต่อยโซนเล่นระยะไปเรื่อยๆนะครับทุกคนโดยเฉพาะมาหลอกกับอีนิดเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราต้องโฟกัสเป็นพิเศษนะครับอย่าให้เขาได้เล่นเนาะเพราะถ้ามาหลอกกับอีนิดเราได้เล่นเนี่ยบอกเลยนะครับว่าทีมเราเนี่ยจะเล่นยากมากๆโดยเฉพาะ carry โหทีมตรงข้ามเขาพยายาม burst ใส่โรมมิ่งเรานะแต่ว่าโรมมิ่งเราไม่ตายนะจังหวะนี้สวนได้นะครับ น่าจะได้นะโอเค โอเคสวยครับผมข้างบนเหมือนป่าเราเนี่ยจะไปล้วง carry พลาดนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะน่าจะได้นะครับอยู่ในพุ่มนะ ยังไงก็ได้แน่นอนอุ้ยต่อยไม่โดน อุ้ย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 อีลินแรงมาก <laughs> ตอนนี้คือแบบเทียร์เราแรงมากๆนะครับทุกคนต้องพยายามโฟกัสเทียร์ก่อนนะอู้เทียร์แรงมาก อู้เทียร์ยิงสามนัดมาหลอกตายเลยเหรอ <laughs> โคตรแรงโรมมิ่งทีมตรงข้ามเขาตายอย่างแบบนี้เนี่ยเราต้องหาเลนแล้วนะครับทุกคนนะ ถือเทียร์แล้วมากได้ทิวปะนิดเดียวผมไม่ได้ว่ะเสียดาย เรารอดักสอนเพื่อนนะเดี๋ยวมันน่าจะเข้ามาแทงโอเคน่าจะได้อุ้ยงั้นไม่โดนวันนี้ผมเล่นแรงของผมผมแบบเล่นไม่ออกเลยตื่นเต้นอ่ะเหมือนทีมตรงข้ามเขาจะขึ้นไปปิดยีนะข้างบนอ่ะโอ้โหแม็กสุดเลยวะน่ะแต่ยีนะสุดเขาน่าจะหมด skill กันเยอะนะเราไปปิดได้นะครับ โอเคอีกนิดอยู่นี่ทุกคนเราพยายามโซนอีกนิดไปนะอย่าให้อีกนิดได้เล่นนะครับ อีกนิดเขาก็พยายามโซนเราเหมือนกันนะ ไปอีกนิดไป เรียกมามานี่ อุ้ยเอ้าไก่ฟิกออกโอ้โห ผมทำอะไรก็ดูไม่ดีเลยว่ะทุกคนแบบออกได้ไงเนี่ยแอดวีโอ้โหคลิปล่างเนี่ยกำลังมาครับทุกคนเดี๋ยวคลิปล่างชนเนี่ยเราน่าจะได้บำล่างต่อนะครับพยายามต่อเลือดเขาไปก่อนนะโฟกัสต่อยตัวเอาไปก่อนนะครับทุกคน แต่เหมือนเขาเอ้ยเขาเข้ามาลึกกันเนี่ยถอยไม่ได้นะ ได้ปะโอ้เทียวยิงโคตรแรงเลยเรียบร้อยโอ้โหตอนนี้คือเทียวนัทเราแรงแบบแรงมากเลยนะครับทุกคนคลิปชนนะครับทุกคนพยายามกดเขาหน้าบ้านหนักๆนะตอนมีโอกาสที่เขาจะสวนนะทุกคนต้องค่อยๆเล่นใจเย็นๆนะครับ ก็ได้การตีป้อมไปก่อนนะครับ แต่ว่า carry เราไม่อยู่อ่ะไม่มีคนตีป้อมเลยจังหวะนี้ต้องออกมาเพื่อนออกมาออกมาออกมา ต้องออกแล้วเราไม่มี carry ตีป้อมอุ้ยเกือบตาย ออกมาก่อนออกมาก่อนนะครับต้องเล่นใจเย็นนะครับทุกคนเดี๋ยวเขายัดเราแน่นะเมื่อกี้นะเขาเห็นแล้วว่าเราหมด skill เยอะนะครับทุกคนมีโอกาสที่เขายัดเราแน่นอนนะครับผมตีไหลมาละ เตียวเราน่าจะตายนะครับทุกคนเรียบร้อยโหอีลินฟิกมาเลยเหรอขึ้นบ้านพลาดนะครับทุกคนฝืนเล่นไปนิดนึงนะโดนเขาสวนนะครับทุกคนโอ้พาจอดเด่นนี่คือทีมข้างเขาสวนเรายาวเลยนะครับทุกคน เฮ้ยป่าเพื่อนไม่ต้องกลับมาดิไม่ต้องกลับมาเพื่อนไปตีป้อมไปตีป้อมเอาบ้านแหลกก่อนสองทางเพื่อนเกิดทันเดี๋ยวพี่บอกเพื่อนก่อนนะครับฟิลไปเอาป้อมยังไงนะแล้วก็การบ้านไหวเราเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับทุกคนนะไปเอาบ้านแหลกนะคุ้มกว่าแน่นอนนะผมเป็นอ้อยนะสวยครับผมทีนี้เนี่ยคลิปเลนเราเนี่ยก็จะชนะเขาแล้วนะครับทุกคนเลนกลางกับเลนล่างเนี่ยคลิปเราจะเดินเร็วกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องรีบกลับไปรับป่าแล้วก่อนนะครับเพราะถ้าหากป่าโดนปิดตายเนี่ยทีมตรงข้ามเนี่ยเขาจะอห้าแล้วก็สวนใส่เราแน่นอนครับโอเคแต่เรารีบเคลียร์ dark ก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวบาแหลกแตกนะต้องรีบเคลียร์ dark ก่อนนะครับแต่เหมือนป่าเราจะรอดนะป่าเราไม่ตายด้วยนะครับทุกคนจังหวะนี้คือแบบคุ้มมากเลยนะครับโอเคเฮ้ยเหลือมาโผล่ แล้วตัวนี้เล่นได้เนี่ยเหลือมาแหลมจัดเลยเอาดิได้เนี่ยเหลือมาตายเหลือมาตาย สวยเพื่อน ไหววะนะจังหวะนี้คือไหวหมดแน่นอนนะครับผมทีมข้ามเขาแบบแหลมมากนะหลุดตำแหน่งกันมาไหวนะ เฮ้ยมาออกช็อตอยู่กับที่เล่นได้นะทุกคนต้องค่อยๆเล่นนะครับเดี๋ยวแชร์ damage กับเทียก่อนนะ เฮ้ยทิวแข็ง เฮ้ยเทียเราตายวะเนี่ยอุ้ยซีอจัดซิลชอจัดเลยจังหวะนี้ ต้องถอยก่อนนะครับทุกคนเราเราอย่าเสี่ยงนะทุกคนนะไม่งั้นเราตายแน่นะต้องถอยก่อนนะครับ โฟกัสช่วยต่อยสักมัดหนึ่ง ต่อยโดนมาดิเราต้องออกก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวตายนะ dark เกิดครับแต่ว่าทีมตรงข้ามเขาได้ L ไปแล้วนะ ต้องพยายามดึง skill ให้เพื่อนก่อนนะครับโอเคเขาเกี่ยวเรานะหลบได้นะโอเคเราไม่ตายนะเขาเสีย skill ใหญ่ๆไปสอง skill เลยนะครับทุกคนเขาต้องถอยนะหรือมาเขาพลาดตายนะครับทุกคนนั้นเราน่าจะได้ dark ฟรีนะครับ ต่อยไล่เพื่อนไปก่อนนะครับถ้าได้ God Slayer เนี่ยเรามีโอกาสได้ชนะสูงมากๆเลยนะครับโอเคเราได้ God แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นบ้านกันนะครับพยายามบี map เข้าไปเรื่อยๆนะครับทุกคนค่อยๆเล่นนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวเราต่อยบี map ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ ต่อยโซนมาเรื่อยๆนะครับ ต่อยต้องระวังนะครับทีมข้างอาจจะมีลูกไอ้นี่ไงเขาจะเกี่ยวลงมาต้องต่อก่อนนะ น่าจะสวนได้นะมาหลอกฟรีนะอย่างนี้ เรียบร้อยมาหลอกฟรีนะครับทุกคนหรือมาฟรีอีกตัวหนึ่ง โอเคสวยครับผม แล้วได้ครับอย่างนี้คือน่าน่าจะชนะแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเคลียร์กลางกันนะครับทุกคนนะคลิปบนจะชนนะครับเราเอาสามทางเพื่อความชัวร์ด้วยก่อนนะเพราะทีมเราส่วนมากเนี่ยจะคือโลกันหมดแล้วนะเดี๋ยวคลิปเข้าเนี่ยให้ปลาโหนเข้าไปโซนนะครับทุกคน ส่วนเราเนี่ยพยายามโฟกัสเทลนะครับมันมีโอกาสที่ซิลเขาจะเล่นกาแรกเทลนะ นั่นไงซิลมาจริงด้วยนะครับ แชร์ damage ไปนะ ซิลก็แข็งนะทุกคน โอเคน่าจะได้ซิลฟรีนะครับผมเรียบร้อยครับผมซิลตายนะซิลเขากลับพยายามแลกเทลนะเพราะถ้าไม่มีเทลเนี่ยทีมเราขึ้นบ้านค่อนข้างยากนะทีมเราตัวตีป้อมค่อนข้างอ่อนนะเดี๋ยวเราไปรีเลยก็ได้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวให้เพื่อนจบเกมไปนะครับเมฆคนเดียวเขากันไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ น่าจะจบเกมแล้วนะครับผม จี จี ครับผม